สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม1ซามูเอลบทที่1ข้อ4ถึง5ค่ะ ในวันที่เอลคานาถวายสัตวบูชา ท่านก็ได้แบ่งส่วนให้แก่เปนินนาภริยาของท่าน และแก่บุตรชายบุตรหญิงทุกคนของนาง ท่านแบ่งให้ฮันนา2ส่วน เพราะท่านรักนางมาก แต่พระเจ้าทรงปิดครรภ์ของนางเสีย พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เปิดเผยให้เราทราบว่าเอลคานาต้องมีหลักการจัดการที่ยุติธรรมตามสายพระเนตรและคำสอนของพระเจ้า เอลคานาต้องเดินทางไปถวายสัตวบูชาเป็นประจำทุกปี และท่านต้องแบ่งส่วนให้แก่ฮันนาเป็น2เท่า ในฐานะภริยาเอกแม้จะไม่มีบุตรเลย ในขณะที่เปนินนาและลูกๆของนางที่พระคัมภีร์บันทึกว่าทุกคนย่อมแสดงว่ามีมากกว่า1คนแน่นอนนั้นจะได้รับเพียงส่วนเดียวเท่านั้น ข้าพเจ้ามองว่าแม้เอลคานาจะมีภรรยา2คน แต่ด้วยความที่เป็นคนเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า ซึ่งเราทราบจากการที่ท่านจะต้องเดินทางไปถวายสัตวบูชาเป็นประจำทุกปี และการให้ความยุติธรรมทุกอย่างแก่นางฮันนาเช่นนี้ พระเจ้าจึงทรงเมตตาต่อท่านด้วยการทรงเลือกบุตรชายของท่านให้เป็นผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตที่มีความรับผิดชอบในการเจิมตั้งกษัตริย์ของอิสราเอลถึง2พระองค์ หากเราเปรียบเทียบชีวิตของสามีของหญิงที่พระเจ้าทรงปิดครรภ์และสุดท้ายจะให้กำเนิดบุตรที่พระเจ้าทรงใช้ได้นั้น เราจะพบว่ามีมากมายหลายคน และทุกท่านล้วนต้องผ่านช่วงเวลาที่พระเจ้าต้องตรวจสอบอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัม บิดาของอิสอัค เสคาริยา บิดาของยอห์นผู้ให้บัพติศมา และเอลคานาบิดาของซามูเอล ข้าพเจ้าจึงเชื่อและมีความเห็นว่าความชอบธรรมของเอลคานาในเรื่องดังกล่าว ก็เป็นบททดสอบที่พระเจ้าทรงรับรอง และให้นางฮันนาได้ตั้งครรภ์กำเนิดซามูเอลในที่สุด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน